สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูนิวอีกเช่นเคยนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องคำยืมจากภาษาต่างประเทศในภาษาไทยค่ะ นักเรียนอยากรู้หรือยังคะว่าจะเป็นอย่างไร งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำยืมจากภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ การรับคำภาษาอื่นมาใช้ในภาษาไทย ถือเป็นวิวัฒนาการทางภาษาซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ เพราะเราต้องติดต่อกับต่างชาติ เพราะเราต้องติดต่อกับต่างประเทศไม่ว่าในอดีตหรือปัจจุบันค่ะ ดังนั้นนะคะ การยืมคำเป็นภาษา ดังนั้นนะคะ การยืมคำจากภาษาหนึ่งไปใช้อีกภาษาหนึ่ง เป็นลักษณะของทุกภาษาค่ะ ทุกภาษาในโลกย่อมมีการใช้ภาษาอื่นปะปนกันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เนื่องจากแต่ละชาติจำเป็นต้องมีการติดต่อสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน จึงเกิดการนำคำภาษาอื่นเข้ามาใช้ในภาษาของตนเองค่ะ สาเหตุการยืมคำภาษาอื่นมาใช้ในภาษาไทยนะคะ หนึ่งค่ะ การตั้งถิ่นฐาน สอง การค้าขาย สาม ศาสนาและวัฒนธรรม สี่ นะคะ ปัจจัยอื่นๆ เช่น การแต่งงาน การเข้ารีต สงคราม หรือจะเป็นการทูตค่ะ และห้านะคะ เนื่องจากคำในภาษาไทยมีน้อย จึงมีการยืมคำในภาษาอื่นมาใช้ เพื่อให้มีคำเพิ่มมากขึ้นค่ะ เราไปดูกันที่อันแรกเลยนะคะ คำยืมจากภาษาบาลีและสันสกฤตค่ะ ซึ่งคำยืมจากภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ มักใช้มักใช้เฉพาะคำศัพท์ทางศาสนาและวรรณคดีค่ะ คำยืมจากภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ เป็นคำหลายพยางค์ค่ะ เช่น กษัตริย์ ศาสนา สอง ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ เช่น เทวัน เนตร อากาศ พิเศษ อาหาร สาม นะคะ นิยมใช้ตัวการัน เช่น การ ใช้นอหนูการันค่ะ เกณฑ์ ใช้ทอนางพุนโทการัน มนุษย์ ใช้ยอยักษ์การัน สัมภาษณ์ ใช้นอเนียนการัน อาทิตย์ ใช้ยอ อ่า ใช้ยอยักษ์การันค่ะ สี่ นะคะ เป็นคำที่มีพยัญชนะสะกดสองตัว แต่ออกเสียงเพียงตัวเดียวค่ะ ห้า ผสมด้วยพยัญชนะ คอระฆัง ชอเชอ ยอผู้หญิง ตอปะตัก ดอชฎา ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอธง พอสำเภา ศอศาลา สอฤษี พอพาน ฤ รือ เช่น สัณฐาน ครุฑ วัฒนา เณร โลก ศึกษา บุรุษ ต่อไปนะคะ การอ่านคำภาษาบาลี สันสกฤต มีหลักการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่ออกเสียงสระที่กำกับอยู่ที่ตัวสะกด สอง คำหลายพยางค์ต้องออกเสียงพยัญชนะท้ายของพยางค์แรกค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูกันที่คำยืมจากภาษาอังกฤษค่ะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ไทยติดต่อค้าขายกับอังกฤษ จึงรับคำภาษาอังกฤษเข้ามาใช้เรียกเทคโนโลยีต่างๆ โดยลักษณะการนำคำภาษาอังกฤษมาใช้เรียกในภาษาไทยนะคะ มีหลักการสังเกตดังนี้ค่ะ หนึ่ง คำยืมภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เป็นคำหลายพยางค์ค่ะ เช่น ช็อกโกแลต แคปซูล โฟกัส เทรนเนอร์ คอมพิวเตอร์ ไวโอลิน เทคโนโลยี และก็อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สอง นะคะ คำยืมภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เป็นคำทับศัพท์ค่ะ เช่น กลูโคส ออกซิเจน เค้ก คุกกี้ ไมโครโฟน ชีส ฟุตบอล สาม นะคะ คำยืมภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เป็นคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ บล บร ดร ฟล ฟร ทร เช่น บล็อก เบรก ดรัมเมเยอร์ บรอน แฟรนไชส์ ทรัมเป็ต อิเล็กทรอนิกส์ สี่ นะคะ คำยืมภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เป็นคำที่สะกดด้วยพยัญชนะ ฟอฟัน ลอลิง สอเสือ ศอศาลา ตอเต่า เช่น กราฟ สะกดด้วยฟอฟัน บอล สะกดด้วยลอลิง โบนัส สะกดด้วยสอเสือ โฟกัส สะกดด้วยสอเสือ ช็อกโกแลต สะกดด้วยตอเต่า แครอท สะกดด้วยตอเต่าค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำยืมที่มาจากภาษาจีนค่ะ ไทยยืมคำภาษาจีนมาใช้ผ่านทางการค้าขายตั้งแต่สมัยโบราณ คำยืมภาษาจีนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นคำโดดค่ะ และน้ำเสียงฟังดูมีเอกลักษณ์เฉพาะ ใช้เสียงวรรณยุกต์ตรีและจัตวาค่ะ หลักการสังเกตคำยืมภาษาจีนในภาษาไทยนะคะ หนึ่ง คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางค่ะ อักษรกลางก็จะมีกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง กงสี พยัญชนะต้นนะคะก็คือกอไก่ค่ะ จับกัง พยัญชนะต้นก็คือ จอจาน ตะหลิว พยัญชนะต้นคือ ตอเต่า บ๊วย พยัญชนะต้นก็คือ พยัญชนะต้นก็คือบอใบไม้ สอง เป็นคำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้และอาหารเป็นส่วนมากค่ะ เช่น ตะหลิว ตึก เก้าอี้ ก๋วยเตี๋ยว เต้าทึง สาม เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าและการจัดระบบทางการค้าค่ะ เช่น เจ๊ง หุ้น ห้าง สี่ นะคะ เป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีจัตวาเป็นส่วนมากค่ะ เช่น กุ้ย กง ตุน เมื่อนักเรียนได้รู้จักหลักคำยืมภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนแล้วนะคะ วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำกันค่ะ โดยแบบฝึกหัดนี้นะคะ ให้นักเรียนแยกคำในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนนะคะ ว่าคำไหนเป็นคำจีน คำไหนเป็นคำอังกฤษ คำไหนเป็นคำบาลีสันสกฤตค่ะ โดยแบบฝึกหัดนี้นะคะ ครูให้เวลานักเรียนทำจำนวน สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบแล้ว เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ ตอนนี้เวลาก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ นักเรียนทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าทำเสร็จแล้วเรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะ ภาษาจีนนะคะ มีคำว่า ตะหลิว บะหมี่ เต้าหู้ยี้ เต้าหู้ จับฉ่าย เจ๊ก บ๊ะจ่าง จับกัง เปี๊ยะ ก๋วยจั๊บ ภาษาอังกฤษนะคะ มีคำว่า คอมพิวเตอร์ แก๊ส เช็ค ไวรัส เครดิต กอล์ฟ ซูเปอร์สตาร์ คุกกี้ แบคทีเรีย การ์ตูน และสุดท้ายนะคะ ภาษา และสุดท้ายนะคะ ภาษาบาลีและสันสกฤต และสุดท้ายนะคะ ภาษาบาลี สันสกฤตค่ะ มีคำว่า อากาศ สงฆ์ จันทร์ มนุษย์ โฆษก การ ศาสนา บัญญัติ คัน และสุดท้ายนะคะ ปรากฏค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกกันทั้งหมดกี่คำเอ่ย ต่อไปนะคะ เรามาสรุปคำยืมจากภาษาต่างประเทศในภาษาไทยกันดีกว่าค่ะ สาเหตุการยืมคำภาษาอื่นมาใช้ในภาษาไทยนะคะ มีการตั้งถิ่นฐาน การค้าขาย ศาสนาและวัฒนธรรม ปัจจัยอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน การเข้ารีต สงคราม หรือว่าจะเป็นการทูตค่ะ และสุดท้ายนะคะ เนื่องจากคำในภาษาไทยมีน้อย จึงมีการยืมคำในภาษาอื่น มาใช้ให้เพื่อ อ่า มาใช้นะคะ เพื่อให้มีคำเพิ่มมากขึ้นค่ะ ภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ มีหลักการสังเกตทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ คือ หนึ่ง เป็นคำหลายพยางค์ สอง ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา สาม นิยมใช้ตัวการันต์ สี่ เป็นคำที่มีพยัญชนะสะกดสองตัว แต่ออกเสียงเพียงตัวเดียวค่ะ ห้า ผสมด้วยพยัญชนะ คอระฆัง ชอเชอ ยอหญิง ตอปะตัก ตอชดา ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอธง พอสำเภา สอศาลา สอฤษี พอพาน ฤ รือ ภาษาอังกฤษนะคะ มีหลักการสังเกตคือ หนึ่ง คำยืมภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนใหญ่เป็นคำหลายพยางค์ค่ะ สอง คำยืมภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่เป็นคำทับศัพท์ สาม คำยืมภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่เป็นคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ บล บร ดร ฟล ฟร ทร สี่ นะคะ พยัญชนะภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เป็นคำที่สะกดด้วยพยัญชนะ ฟอฟัน ลอลิง สอเสือ สอศาลา ตอเต่าค่ะ และสุดท้ายนะคะคำยืมภาษาจีนค่ะ ซึ่งหลักการสังเกตคำยืมภาษาจีนนะคะ คือ หนึ่ง คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางค่ะ สอง คำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้และอาหารนะคะ สาม คำที่เกี่ยวกับการค้าและการจัดระบบทางการค้าค่ะ สี่ นะคะ คำที่ใช้วรรณยุกต์เสียงตรีและจัตวาค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนวันนี้ นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ